ดวงความรัก ดวงเนื้อคู่ ของบุคคลที่เกิดปีกุน บุคคลที่เกิดปีกุนเป็นคนธาตุน้ำ ตามลักษณะนิสัยแล้วคนปีกุนมักจะเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดู โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่ใจดี มีเมตตา มีท่าทีที่เป็นมิตร ดูเป็นคนใจดี มองโลกในแง่ดี มีความสนใจใฝ่เรียนรู้ในสิ่งต่างๆรอบตัวอยู่เสมอ ตามดวงชะตาแล้วคนปีกุนมักจะเป็นคนที่มีโชคดีอยู่บ่อยๆ ค่อนข้างมีความมั่นคงในฐานะ มักมีกินมีใช้ไม่อัตคัดขัดสน คิดหวังสิ่งใดก็มักจะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้สมหวังอยู่ตลอดๆ เป็นคนมีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวพอประมาณ ไม่มักใหญ่ใฝ่สูงจนเกินไปนัก มีความอดทนอดกลั้นสูง แต่ถ้าถึงขีดหมดความอดทนขึ้นมาจริงๆแล้วแล้วก็ คนปีกุนก็น่ากลัวเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าช่วงไหนอารมณ์ดีหรือผ่อนคลายสบายใจแล้วแล้วก็ คนปีหมูก็มักจะเป็นคนพูดเก่ง ช่างพูด ช่างเจรจา พูดเป็นต่อยหอยเลยทีเดียว แต่ถ้าหากคนปีกุนคิดจะลงมือทำอะไรอย่างจริงจังขึ้นมาแล้วแล้วก็ คนปีกุนก็มักจะคิดทบทวนไต่ตองอย่างรอบคอบ ไม่ผีผาม เป็นคนรักสนุก กินง่าย อยู่ง่าย ไม่เรื่องมาก ชอบอาสาเจ้านายดี เอาใจผู้บังคับบัญชาได้อย่างยอดเยี่ยม ในด้านของความรักแล้ว คนปีกุนเป็นคนที่ขี้หึงเอาเรื่องเลยทีเดียว แต่ก็เป็นคนช่างเลือกอยู่เหมือนกัน คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ใช่ ดังนั้นคนปีกุนจึงมักจะมีแฟนยากอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ได้เจอคนที่ถูกใจและคิดว่าใช่แล้วแล้วก็ คนปีกุนจะไขว่คว้าเพียรพยายามเอามาให้ได้ และคนปีกุนก็ยังสามารถใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความหวัง และจะพยายามรักษาความสัมพันธ์นั้นให้ดีให้ได้ จึงมักจะเป็นคนค่อนข้างจริงจังในเรื่องของครอบครัวเอามากๆ ส่วนในเรื่องของสุขภาพของคนปีกุนนั้น ควรให้ความสำคัญและระมัดระวังเกี่ยวกับไต กระเพาะปัสสาวะ หู และกระดูก ควรหมั่นดูแลสุขภาพให้ดีๆ หาโอกาสออกกำลังกายอยู่เสมอ และควรพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะเรื่องของอวัยวะภายในเหล่านี้ หากดูแลไม่ดี ก็จะมีผลกระทบต่อร่างกายทั้งหมดได้ง่ายๆเลยทีเดียว คู่ที่สมพงษ์กับคนปีกุนมากที่สุดได้แก่ ปีกุนกับปีขาน ตกสมบัติเทวดา หากเป็นคู่กันแล้วก็มักจะส่งเสริมกันทางด้านการเงินการทองทรัพย์สินสมบัติ ต้องนับว่าเป็นคู่สมพงษ์ที่จะพากันเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย และถ้ายิ่งมีบุตรที่เกิดปีขานด้วยแล้วแล้วก็ก็จะยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ เพราะจะทำให้พ่อแม่ร่ำรวยขึ้น ทางที่ดีควรหารูปเสือมาไว้ที่บ้าน หรือรูปปั้นเสือมาไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ดวงชะตาทั้งคู่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ขึ้นไปอีก ส่วนคู่สมพงษ์ที่ดีรองลงมาคือ ปีกุนกับปีมะเมีย ตกสมบัติขุนคลัง หากได้เป็นคู่กันแล้วก็มักจะส่งเสริมกันทางด้านความคิดอ่าน การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ มีความมั่นคงทางด้านการเงินการทอง มีกินมีใช้ไม่อัตคัดขัดสน เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก คู่สร้างคู่สม ที่คอย support ซึ่งกันและกัน มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย ส่วนปีที่ปะทะกันกับปีกุนมากที่สุดคือ ปีกุนปะทะกันกับปีมะเส็ง ตกสมบัติทำนา หากเป็นคู่กันแล้วก็มักจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำมาหากินอยู่สักหน่อย แต่ทั้งคู่ก็มีความมานะอดทนดี บั้นปลายก็อาจจะมีเงินทองมีทรัพย์สินสมบัติดีพอสมควร แต่มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดตลอด มีความวุ่นวายอยู่ไม่น้อย ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน อาจจะมีบางคู่ที่ทนกันไม่ได้ก็ต้องเลิกลากันไป หรือกลายเป็นศัตรูกันเลยก็มี แต่บางคู่อาจจะเป็นคู่แท้ของกันและกัน ถึงทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างไรก็ไม่สามารถเลิกกันได้ ก็อยู่กันอย่างสุขบ้างทุกข์บ้างค้าเค้ากันไป วิธีแก้เคล็ดก็คือ ควรพากันไปทำบุญทำทานเกี่ยวกับน้ำดื่ม หรือทำบุญเกี่ยวกับบริจาคโลงศพ และหมั่นทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน และกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอๆ หรือไม่ก็หาภาพรูปเสือ หรือปูนปั้นเสือมาตั้งไว้ทางทิศตะวันออกของบ้าน ก็จะพอทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายลงได้บ้าง และยังมีวิธีแก้เคล็ดที่สำคัญอีกวิธีหนึ่งคือ หนึ่ง หากจะจัดงานแต่งงานกัน ก็ไม่ควรที่จะจดทะเบียนสมรสกัน หรืออาจจะจดทะเบียนสมรสกัน แต่ก็ไม่ควรจัดงานแต่งงานกัน ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดได้อีกวิธีหนึ่งครับ สอง นอนแยกเตียงกัน หรือเมื่อมีกิจกรรมในด้านความรักกันเรียบร้อยแล้ว ก็ควรแยกเตียงกันนอน เพื่อแก้เคล็ดไม่ให้เกิดการเตียงหักได้ หรือใช้เตียงเล็กๆสองเตียงมาวางต่อกัน ให้เหมือนประหนึ่งเป็นเตียงเดียวกัน หรือที่เรียกว่าเตียงคู่ก็ได้ครับ และ สาม ไม่ควรทำงานร่วมกัน ออฟฟิศเดียวกัน ธุรกิจเดียวกัน หรือเป็นหุ้นส่วนลงทุนทางธุรกิจร่วมกัน อาจจะทำงานห่างๆกันนานๆจะกลับมาเจอกันสักครั้งหนึ่ง ประหนึ่งการแยกกันอยู่อะไรประมาณนี้ เพราะยิ่งดวงทั้งคู่ไม่สมพงษ์กัน การเจอกันนานๆครั้ง จะยังทำให้อยู่กันได้ยาวๆ หรือเพิ่มความคิดถึงกันได้มากกว่า ทีนี้เราก็มาลองดูกันสิว่าหากปีกุลคู่กับปีนักษัตรต่างๆจะเป็นเช่นไรบ้าง ปีกุลคู่กับปีชวด ตกสมบัติหัวเมือง เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีพอประมาณ มักจะส่งเสริมกันทางด้านการงานการเงิน จะทำให้มีเกียรติยศชื่อเสียง หากรับราชการจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความมั่นคงทางฐานะการเงินดีพอสมควร ปีกุลคู่กับปีฉลู ตกสมบัติเลี้ยงวัว เป็นคู่ที่ไม่ค่อยสมพงษ์กันสักเท่าไหร่ มักจะลำบากและเหน็ดเหนื่อยต่อการทำมาหากิน การเงินตึงมือใช้จ่ายไม่ค่อยคล่องมือนัก หากไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงการกู้หนี้ยืมสินหรือการค้ำประกัน เพราะอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ ปีกุลคู่กับปีเถาะ ตกสมบัติคนโหด นับว่าเป็นคู่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก มักจะลำบากยากเข็ญอยู่ไม่น้อย หากินฝืดเคือง เหน็ดเหนื่อยต่ออาชีพการงาน ทำงานหนัก แต่ได้รับค่าตอบแทนค่อนข้างน้อย หรือไม่ค่อยคุ้มกับเรี่ยวแรงที่ทำลงไป อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ่อยๆ ปีกุลคู่กับปีมะโรง ตกสมบัติพระไภศพ เป็นคู่ที่ค่อนข้างจะสมพงษ์กันดีพอสมควร หากไม่พากันไปทางด้านความเชื่อความลุ่มหลงในสิ่งลี้ลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจนเกินไป เพราะหากลุ่มหลงมากก็จะพากันสูญเสียทรัพย์สินสมบัติได้ ควรที่จะพากันเชื่อถือตัวเอง เชื่อถือความเป็นจริงของธรรมชาติและชีวิต ก็จะพากันทำมาหากินได้ดี มีทรัพย์สินสมบัติมากพอสมควร ปีกุลคู่กับปีมะแมตกสมบัติพญา เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีพอสมควร เป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา หากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดรับราชการก็จะได้ดี มียศ มีตำแหน่ง มีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอๆ ปีกุลคู่กับปีวอกตกสมบัติขุนคลัง เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีมากๆ ไม่ว่าจะพากันไปทำมาหากินอาชีพอะไร ก็มักจะประสบกับความสำเร็จ หากค้าขายก็จะมีกำไรดี มีทรัพย์สินเงินทอง มีความมั่นคงทางฐานะ หน้าที่การงานดี มีโอกาสจะได้รับมรดกตกทอดจากพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย ปีกุลคู่กับปีระกา ตกสมบัติเศรษฐี เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีมากๆ มีทรัพย์สินเงินทอง ใช้จ่ายคล่องมือ ไม่อัตคัดขัดสน ทำอะไรก็มักจะประสบกับความสำเร็จดี หากค้าขายก็มีกำไรดี มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ ปีกุลคู่กับปีจอตกสมบัติเศรษฐี เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีพอประมาณ มีความสุขในครอบครัวดี มีความเข้าอกเข้าใจกันดี มักอยู่กันด้วยเหตุผล มีความเป็นทั้งคู่รัก เป็นทั้งเพื่อนที่ดีต่อกัน ชีวิตคู่มักจะยืดยาวไปจนแก่จนเฒ่า มีคนนับหน้าถือตา และมีบริวารมาก ปีกุลคู่กับปีกุลตกสมบัติค้าม้า เป็นคู่ที่สมพงษ์กันดีมากๆ มีความมั่นคงในฐานะครอบครัวดี บุตรหลานให้ความเคารพนับถือดี และสามารถดูแลคุ้มครองลูกหลาน หรือคนในคุ้มครองได้ดี มีคนนับหน้าถือตาดี มีชื่อเสียงและบริวารมาก หากทุกๆท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ก็ขออวยพรให้คู่รักทุกคู่ ร่วมฟันฝ่าอุปสรรคและครองรักกันไปตลอดรอดฝั่งด้วยความสุขความเข้าใจนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ